รายการสุดท้ายก่อนจากกันไปวันนี้ก็เป็นการโชว์ดิฟนะครับของ นักซิ่งทีมสิงห์ มอเตอร์ครอสนะครับ ทีนะครับนักแข่งขันของประเทศไทยครับผมไปชมกันเลยครับเพื่อนๆ
ไอ้สิ่งที่เราบอกเนี่ยมัน
มีเผาขาด
ใช่เหรอ
เผาขาด เอาไม่เอาหัวละ
คนในวงเวียนก็ระวังกันด้วย เรียกโอ้ปรบมือโอ้คุณปอครับ ติดตามคุณปอได้ครับที่เพจ Facebook ครับสิงห์ดริฟทีมไทยแลนด์ครับ โอ้ครับ
สงขลา
ใช่ครับ
วันนี้สุดๆแล้วครับ กับกิจกรรมของ Street Dog ทั้งทุกกิจกรรม แต่ว่ายังมีกิจกรรมในลานตรงนั้นอีกเป็นการโชว์ car เดี๋ยวมีเบิร์ดมี backfire whatever ครับ ดึกๆก็จะมุทะลุดูดันกันไป นะครับ แล้วก็ฝากติดตามกันด้วย